สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezetv DIY Special
รายการ ตอนเปิดบ้านท้ายนะคะ
เปิดด้านท้ายค่ะ
เวลา3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งแบบนี้นะคะ
สามทุ่มครึ่ง
เจอกับติวและ pipo เหมือนเดิมนะคะ และอย่างที่สัญญากันไว้ใน
ใช่ค่ะ
week ที่แล้วใช่ไหมว่าเราจะพามานี่ตะลุยตลาดเปิดบ้านท้าย
อ่ะ มา
ซึ่งยังไม่จบแค่นั้นนะคะงานนี้พิ่เศษจริง
ยังไม่จบใช
ๆนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ Central World นะคะ ร่วมกับ Cheese Looker และ Cheese Shopping Guide นะคะร่วมกัน่จัดขึ้นนะคะ
ใช
ให้คนที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ศิลปินต่างๆและ
อืม ที่ชอบ
รักในของวินเทจนะคะมารวมตัวกันเปิดบั้นท้ายให้บรรยากาศสนุกๆ
ค่ะ
เก่าๆ กลับมาใช่ไหมปีโป้
ถูกต้องตอนนี้ก็กลายเป็นบรรยากาศเก่าจริง ๆ ค่ะ ดูจากเสื้อผ้าของเราสองคน
ค่ะ เออนะคะ เริ่มวินเทจย้อนยุคนะคะ
มาวินเทจใช่ค่ะ
เป็นสาวหวานกับพวกช่าง
ช่าง
ไม้ <laughs> อะไรแบบนี้
โอเค
แน่นอนว่าวันนี้เราจะพาไปพูดคุยแล้วก็ไปเจาะลึกคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เรียกว่ารักในของวินเทจกันเลย่ทีเดียว
อืม ใช วันนี้เราจะมารื้อของเก่ากันเออ
ใช่
แบบที่พี่ติวชอบแบบที่โป้ชอบดูดีว่า แต่ละคนเนี่ยแนวและสไตล์เป็นแบบไหน
ใช่แต่จะ
เดี๋ยวเราไปเจาะลึก
น่าดูแค่ไหนนั้นเดี๋ยวตามเรามาเลยค่ะ
อืม
ตามมาตามมาตามมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเจ้าของร้านมีหลายคนนะคะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะพี่
ชื่อปายค่ะ
ชื่อปายนะคะ
ชื่อปายวันนี้พี่ขายของวินเทจแนวไหนเอ่ยแบบ
ขายของทำเองงานรีเมคค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นวินเทจที่รีเมคขึ้นมาอีกทีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันไหนที่ขายดีสุดๆเลยของร้านเรา
ตรงนี้ค่ะกระเป๋า
อ๋
กระเป๋า
ใช่ค่ะ
อ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะที่เป็นคลาสโอ้ชอบผ้าที่เป็นลายลูกน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือเพลสลีย์ใช่ไหมคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วก็เอามาทำเป็นกระเป๋าคลัช
อันนี้คือเป็นมือหนึ่งแต่ว่าทำให้ดูแบบเก่าเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ผ้านี่ก็ทำมาจากเสื้อค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเอา
ใช่แล้วแล้วเราก็กลับใหม่เป็นรองเท้าใหม่ นี่ถือว่าเป็นงานที่แบบรีเมคที่แบบเก๋ไก๋มากนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าลดโลกร้อนอยู่นะ
ค่ะ
มากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ของวินเทจอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นแผ่นเสียงเสียงเพลง
ใช่ ใช่แผ่นไวนิลอะไรต่างๆนั่นเองที่ชอบมากนะ
ใช่ อ๋อพี่ tiew ได้เพิ่งได้เครื่องมา
ใช่แล้วต้องไปคุยกับพี่เขาหน่อยแล้วว่าแบบแผ่นอันไหนเจ๋งๆบ้างเจอกันพี่ค่ะ
โอเคค่ะ เอามา พี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้าน
อ้าวสวัสดีค่ะมีลูกค้าอยู่ด้วย อันนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อชนครับ
ขายแผ่นเสียงแบบแนวไหนคะเนี่ย
จะเน้นเพลงไทยมากกว่าครับ
อ๋อเน้นเป็นเพลงไทยเหรอคะ
นี่ไง
อันนี้จังหวะหนูเลยหนูชอบแผ่นนี้คือที่เปิดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่อนข้างจะแพงนะ
อ๋อถ้าเกิดเป็นเพลงไทยราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะแบบไหนขายดี
หมอลำอะไรประมาณเนี้ยเออลูกทุ่งเก่าอะไรแบบเนี้ย
หมอลำ
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นวินเทจที่เก่าจริงๆใช่ไหมคะมีแผ่นที่แพงที่สุดไหมในนี้
แพงที่สุดตอนนี้อันนี้ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันครับ
แผ่นไหนที่โอ้โหนี่
ถ้าสภาพสวยๆก็
550 บาทนะคะค่อนข้างแพงเอาไม่ใช่
ถ้าสวยๆก็ประมาณ5-6 พันนะครับ
โอ้ อยากดมทำไมที่อยากดมอ่ะอยากดมร้องได้แล้วอ่ะ
เราไปก่อนเลย
ขอบคุณนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านวินเทจอีกหนึ่งร้านนะคะ
เดี๋ยวยากไปป้าตะเกีย <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านของหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราชอบของวินเทจเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายขาย
อ๋อเหรอคะ
เสยผมเลยทันที
เขาให้มาดูของโบ
เอาดูของโอเค
เดี๋ยวไปทักทายเจ้าของร้านกันดีกว่า
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
หนุ่มๆ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียครับ
ชื่อเดียอันนี้ขายของมือสองแนวไหนคะเนี่ย
ก็ Converse อะไรเงี้ยครับ
ก็คือของตัวเอง
ใช่ครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเอามาแบ่งๆเพื่อนๆใส่หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีคู่ไหนที่เรียกว่าหายากหรือว่าแบบเป็นชิ้นเด็ดไหมคะ
หาไม่ยากครับ แต่มันไม่มีขายครับ เพราะว่ามันขายในแค่ญี่ปุ่นแค่ที่เดียว
แล้วหาไม่ยากค่ะได้ที่ไหนอ่ะ
ที่ร้านเราครับ
ซื้อรองเท้าแถมกลิ่นนะคะจุดนี้นะคะแล้วก็คันเบาๆเล็กน้อย
คันเบาๆ
บ้าน <laughs> ล้อเล่นแล้วข้างหลังมีเสื้อผ้าด้วยเห็นเปรี้ยวด้วย
ใช่เห็นมีเสื้อผ้าด้วย นี่ของกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เหมาะกับการแบบขี่มอไซค์มากเลยอ่ะเปิดเปิดเปิด
แต่ไม่เข้ากับชุดแกตอนนี้มากเหมาะกับฉันมากตอนนี้
อะไร ใช่
ถ้าเกิดหมดงานนี้ไปแล้วนี่ไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
แฟนเพจครับยังไงก็เข้าไปกดไลค์ได้ครับ
แฟนเพจ ที่
ที่ Vintage Style US ครับ
ดูเหมือนจำไม่ค่อยได้
ใช่
ใช่ครับ เพราะมันแบบว่าพูดยากนิดนึง
อ๋อ โอเคค่ะตามมาไลค์กันเยอะๆนะคะ
ครับ
ค่ะขอให้ขายดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
There's one more thing that you should know. There's no contest.
ไม่ใช่มอไซค์แหมทำเป็นแบบเคยชินนะทำไมเหรอ
มันเหมือนนี่ของใครเขาเนี่ยจะมาเล่นเล่นอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
โทษนะคะพี่ค่ะ
โทษนะคะนี่เจ้าของรถปะคะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
พี่งอครับ
อ๋อรถนี่ขายด้วยหรือเปล่าคะพี่
นี่เงาะ
อ๋อไม่ได้ขายครับ
เห็นข้างหน้านี้ของเยอะแยะเลยเป็นของวินเทจที่สะสมเองด้วยเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับก็เก็บแล้วก็เยอะแล้วก็เลยเอามา
เจอพี่ป้อ
อะไรอ่ะไม่จริงอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไอ้เจอพี่ tiew อ่ะเจอพี่ tiew เจอพี่ tiew
ไม่ได้กล้ามดำอย่างนี้
อ๋อ
โต้อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ยตัว pipo เนี่ย
อ๋อถูกครับ180เองครับ
180
ครับ
180มีค่าแค่นี้แหละแก ตัวพี่ tiew นี่เท่าไหร่คะ
เท่ากันครับเท่า
ค่าเท่ากัน อยากให้กล้องซูม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะพี่
บอยครับผม
พี่บอยอันนี้คือร้านพี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ขายของพวกแนวไหนบ้างคะเนี่ยมี
ก็เน้นแบบเป็นสไตล์ที่ชัดเจนมากกว่าใช่ไหมครับก็จะมีบางคนก็จะชอบบูทที่เป็นแบบวินเทจหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าแวนที่แบบ เป็น sneaker ที่แบบ street หน่อยแล้วก็มีโปสเตอร์เก่าๆ
โอ้ยอันนี้เราชอบ
จริงเหรอ
วัยรุ่นอมขนอง
จอมคะนองครับ
จอม วัยรุ่นอมไม่ใช่ปะวัยรุ่นจอมอ่ะจอมขนอง
อ่านเป็นวัยรุ่นอมขนองอ่ะ
เอ้ยนั่นเธอแล้วแหละ
ฉันเกือบจะชอบเรื่องนี้
ก็มี เพื่อนชาวญี่ปุ่นมาซื้อไป4ใบละ ใช่ก็ขายดีครับก็ได้
ขายดีนะคะ
ครับผม
ขาย
ขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับ
ของ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ tiew ของเราอ่ะเลือกของช็อปใหญ่เลยอยากรู้ใช่ไหมคะว่าของพี่ tiew ที่เขาช็อปนั้นจะเป็นแนวไหนต้องติดตามตรงนี้ช่วงหน้าว่าของพี่ tiew เขาจะแบบเอ๊ะเขาเลือกของแบบไหนนะของวินเทจที่พี่ tiew ชอบเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าแต่ตอนนี้ขอไปรื้อของของเราก่อนบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็แคทนะคะสัญญาสิงหาค่ะ ก็วันนี้นะคะแคทมาถ่าย cheeze นั่นเอง เล่มที่ 110 นั่นเองนะคะ ก็มีธีมว่า Blue vs Brown Issue นั่นเองนะคะ ก็จะเปรี้ยวจะซ่าขนาดไหนนะคะ สามารถติดตามได้ต้นมิถุนายนนี้ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ
Me, I'm ordinary and you're too insistent. You are too insistent. Don't you stop an instant. I know not. Why won't you let me go? Why won't you let me go now?
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสนะคะ ประกรณ์สรพัฒน์อาจนาสรันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาถ่ายปก Cheeze Shopping Guide นะคะ เล่มที่ 42 ค่ะ ปกตินะคะแต่งตัวเป็นสไตล์เท่มากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่ลุย ก็จะเป็นเน้นเป็นพวกหนัง มีลูกไม้บ้าง เพื่อดูเป็นผู้หญิง แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ Cheeze Shopping Guide เล่มที่ 42 เล่มต่อไปด้วยนะคะ